บอกเลยว่าคันจริงเนี่ยสวยมีเสน่ห์มากๆนะคะเพราะรถคันนี้ลูกค้าคนเดิมเคลือบแก้วตลอดต่อเนื่องไม่เคยขาดระยะเลยค่ะรถเจ้าของเดียวนะคะแล้วน็อตเดิมทั้งคันเลยสวยมากๆเป็น Accord นะคะปี สองพันสิบสาม ตัว สองจุดศูนย์ อี แอล นะคะสวยมากคันนี้ลูกค้าคนเดิมมีบริการ car spa ที่เหลืออยู่ของ Wizard Group แถมให้ลูกค้าคนใหม่ด้วยนะคะ แต่งชุดสเกิร์ตรอบคันพร้อมล้อแม็กสวยมากนะคะคันนี้และเครื่องเสียงลูกค้าคนเดิมก็เปลี่ยนมาให้ด้วยค่ะจัดไปเต็มๆเลยนะคะคุ้มมากกับคันนี้ สวัสดีค่ะมาพบกับ MB Car เช่นเคยนะคะวันนี้จะพามาดูรถเข้าใหม่ของเราคันนี้ค่ะบอกเลยว่าคันจริงเนี่ยสวยมีเสน่ห์มากๆนะคะเพราะรถคันนี้ลูกค้าคนเดิมเคลือบแก้วตลอดต่อเนื่องไม่เคยขาดระยะเลยค่ะรถเจ้าของเดียวนะคะแล้วน็อตเดิมทั้งคันเลยสวยมากๆเป็น Accord นะคะปี สองพันสิบสาม ตัว สองจุดศูนย์ อี แอล นะคะสวยมากคันนี้ลูกค้าคนเดิมมีบริการ car spa ที่เหลืออยู่ของ Wizard Group แถมให้ลูกค้าคนใหม่ด้วยนะคะ แต่งชุดสเกิร์ตรอบคันพร้อมล้อแม็กสวยมากนะคะคันนี้และเครื่องเสียงลูกค้าคนเดิมก็เปลี่ยนมาให้ด้วยค่ะจัดไปเต็มๆเลยนะคะคุ้มมากกับคันนี้ ก่อนจะไปดูรีวิวคันนี้นะคะก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้มานิดนึงนะคะแล้วก็อย่าลืมดูคลิปให้จบโอเคค่ะเราไปดูกันค่ะ let's go นี่นะคะภายนอกคันนี้เป็นสีดำที่เงาสวยมากๆนะคะเพราะว่าคันนี้ลูกค้าคนเดิมเข้า car spa ที่ Wizard Group แล้วก็เคลือบแก้วมาตลอดต่อเนื่องนะคะคือสีรถเดิมเนี่ยสวยมากๆ Accord คันนี้หน้ากระจังเป็นโครเมียมนะคะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะแล้วก็มี Daytime Running Light ให้มาด้วยค่ะแต่งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะพร้อมไฟตัดหมอกนี่ค่ะ ล้ออัลลอยเนี่ยลูกค้าแต่งมาเป็นขอบสิบแปดนะคะทำให้รถดูสวยหรูมากขึ้นเลยค่ะคันนี้ ขอบสิบแปดนะคะแล้วก็ยางเป็นยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะใหม่ดอกเต็มๆเลยเลยค่ะ สีสวยมากนะคะคันนี้บอกแล้วว่าเป็นสีดำที่เงาสวยมากๆตัดคิ้วโครเมียมนะคะมือจับประตูก็เป็นโครเมียมเหมือนกันดูหรูหรานะคะมี Smart Entry อยู่ตรงนี้นะคะกดแล้วก็สามารถเข้าไปภายในรถได้เลยค่ะ ภายในคันนี้นะคะนี่ค่ะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะสะอาดสวยงามมากหรูหราแล้วคอนโซลนี่เขาแต่งลายไม้มานะคะตัดขอบโครเมียมเนี่ยค่ะ ลายไม้สีน้ำตาลเข้มนะคะจะดูหรูหรามาก ตัวคอนโซลตัวนี้ก็จะเป็นหนังนะคะมี Airbag เอ บี เอส ครบถ้วนนะคะพวงมาลัย multifunction ลายไม้เหมือนกันนะคะแล้วก็หุ้มหนังตรงส่วนนี้สะอาดสวยงามมากคือไม่เหนียวเลยลูกค้าคนเดิมไม่เคยจอดตากแดดนะคะดูแลดีมากๆเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อันนี้ดูเยอะไปนิดนึงนะคะแต่จะบอกว่าลูกค้าเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดไม่เคยขาดเลยนะคะอันนี้คือใบเช็คระยะเข้าศูนย์นะคะ แล้วดูแล car spa เนี่ยที่ Wizard Group เคลือบแก้วที่ Wizard Group เหมือนกันต่อเนื่องทุกระยะคือเลขไมล์ดูเยอะแต่ลูกค้าดูแลดีนะคะทำให้ภายในทุกอย่างมันไม่โทรมเลยค่ะเนี่ยคอนโซลทุกอย่างโครเมียมสัญลักษณ์ปุ่มกดทุกอย่างอยู่ครบนะคะไม่โทรมเลย แล้วก็คันนี้มี cruise control ด้วยนะคะ เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ Memory Seat สองตำแหน่งค่ะตัวนี้ แล้วก็มีโหมด Econ นะคะทำให้รักโลก ตัวกล้องนะคะ ลูกค้าคนเดิมแต่งกล้องบันทึกภาพหน้ารถแล้วก็หลังรถมาให้นะคะ ตัวกระจกมองหลังก็จะเป็นแบบตัดแสงนะคะคันนี้ ส่วนหน้าจอนี่จะมีสองหน้าจอนะคะอันนี้มาจากของเดิมโรงงานเลย คือหน้าจอตัวนี้จะเป็นวิเอ่อระบบสัมผัสนะคะ สามารถสัมผัสลงไปได้ เครื่องเสียงดีมากนะคันนี้เพราะว่าลูกค้าเดิมติดเครื่องเสียงมาให้นะคะ แต่งมาเพิ่มนี่ค่ะ ของ Formula X วิทยุฟังนี่ โอ้โห เพลงเพราะมากๆ แอร์นะคะ เป็นระบบออโต้ค่ะ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะคะคันนี้เย็นฉ่ำ มีม่านหลังไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ อันนี้ของเดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้ จะโชว์อยู่ที่หน้าจอด้านบน ด้านหลังนะคะเนี่ยค่ะ จะมีม่านบังแดดให้มาด้วยนะคะคันนี้แล้วก็ฟิล์มเดิมลูกค้าติดเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม นะคะ ที่วางแขนคันนี้นะคะ จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้ตรงนี้ด้วยตกแต่งลายไม้นะคะ สีน้ำตาลเข้มเข้ากัน แอร์หลังก็เหมือนกันนะคะ เย็นฉ่ำแล้วก็ตัวเบาะนะคะ จะมี ISOFIX มาให้นะคะ ท่านไหนที่มีเด็กก็สามารถวางคาร์ซีทลงไปได้เลยค่ะ เบาะแถวหลังก็กว้างนั่งสบายนะคะ มาต่อที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ คันนี้ไฟท้ายจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะนี่ค่ะ ดีไซน์สวยงามมากนะคะ ดูหรูหราจะตัดคิ้วโครเมียมนี่ค่ะตัวนี้ แล้วก็มีกล้องอยู่ตรงนี้นะคะ ติดมาของเดิมโรงงาน ด้านท้ายคันนี้นะคะ แต่งซับเครื่องเสียงมาให้นะคะ แต่ที่เก็บของด้านหลังก็ยังกว้างอยู่นะคะ ถ้าไม่ใช่รุ่น Accord แล้วแต่งเครื่องเสียงขนาดนี้นี่น่าจะแคบนะคะ เครื่องเสียงหลายตังอยู่นะคะ ถ้าไปแต่งเองอันนี้ได้ไปฟรีๆเลย แล้วก็ด้านใต้คันนี้จะมียางอะไหล่พร้อมอุปกรณ์อยู่ครบถ้วนนะคะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะนี่ค่ะสะอาดสวยงามนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ น้ำมันเบนซินนะคะคันนี้เร่งดีมากๆ แล้วก็คานนี่ค่ะ โครงสร้างทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ ฝาโปรงเดิมคานเดิมติดโช้คมาให้ด้วยนะคะ แบตเตอรี่ลูกใหม่นะคะคันนี้สวยงาม Accord คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านกว่าบาทเลยนะคะ วันนี้คันนี้รถปี สองพันสิบสาม สภาพนี่สวยมากๆ ลูกค้าเจ้าของเดียวนะคะน็อตเดิมโครงสร้างเดิม มีชุดแต่งเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะคะ พร้อมล้อแม็กและสเกิร์ตรอบคัน ราคาเหลืออยู่แค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เท่านั้นค่ะ ไม่ถึงหมื่นเลยผ่อนสบายมาก ใครสนใจคันนี้นะคะ อย่ารอช้ารีบทักมาที่ลิงก์ด้านใต้นี้ได้เลยค่ะ ใครสนใจอยากดูรถรุ่นอื่นของเรานะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ เอ็ม บี Used Car ของเราตามนี้เลยค่ะ